Journey with Euro Cake Unseen Bangkok สนับสนุนโดย ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ถึงแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ Journey with Euro Cake Unseen Bangkok สัปดาห์นี้ยังคงอยู่ที่ชุมชนพูนบำเพ็ญค่ะ เป็นชุมชนริมคลองที่มีสถานที่ unseen เยอะแยะมากมาย และสัปดาห์นี้ฝันอยู่ที่นี่เลย บ้านสวนโบนัส Homestay and Cafe โอ้โหที่นี่เนี่ยนะคะ เมนูกาแฟก็ดีที่พักก็เลิศนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าจะ unseen แค่ไหนคะตามฝันเข้าไปข้างในเลยค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าหนึ่งในไฮไลท์ของชุมชนพูนบำเพ็ญเนี่ยนะคะ ที่ทุกคนมาแล้วก็ต้องแวะก็คือบ้านสวนโบนัสของลุงเสเสนีกาญจนสุนทรค่ะ เป็นเจ้าของบ้านที่แปลงพื้นที่บ้านสวนของตัวเองเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อประจำชุมชนนะคะ ราวกับว่ายกตลาดน้ำเข้ามาไว้ในบ้านเลยค่ะ จุดเด่นของบ้านสวนโบนัสนะคะเขามีทั้ง Homestay ริมคลอง มีสวนที่เป็นต้นไม้ล้อมรอบ แล้วก็อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีค่ะบ้านสวนโบนัสแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่ Homestay ด้วยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่ายังมีอาหารอร่อยๆ มีสวนผักออร์แกนิก มีเรือให้พายเล่นอีกด้วยค่ะ บรรยากาศดีๆ เย็นๆนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามาหน้าไหนก็เย็นสบายก็ดูสิโอ้โหร่มรื่นไปซะหมดเลย นั่งชิลๆจิบกาแฟกับยูโรเค้กดีกว่า ฝันอยู่กับลุงเสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงเสเจ้าของบ้านสวนโบนัส
ใช่ครับ
ขอถามถึงชื่อที่นี่ก่อนค่ะลุง
ก็ชื่อที่นี่เนี่ยเนื่องจากลุงเคยทำงานธนาคารตั้งแต่จบปริญญาตรีเลยทำงานมา30กว่าปีก็คิดว่า จะมีบ้านพักที่อยู่ริมคลอง ให้ได้สักที่หนึ่งนะครับแล้วความฝันนั้นก็เป็นจริงก็คือมีที่ดินแปลงเนี่ยเขาขายอยู่ในชุมชนพูนบำเพ็ญอยู่ริมคลองบางแยกหนังเราซื้อได้ก็พัฒนาเอาเงินทั้งหมดเนี่ยที่เก็บไว้สะสมไว้เนี่ยเอามาลงทุนที่นี่
ก็เลยเป็นชื่อ
เป็นโบนัสให้กับชีวิตแล้วก็เอาเงินโบนัสที่ได้รับจากธนาคารมาตลอดชีวิตเนี่ยเอามาซื้อแล้วสุดท้ายเนี่ยมันชื่อมันดีอ่ะเราก็เหมือนกับให้โบนัสกับเพื่อนหรือญาติที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็ให้ความสุขเขาไปด้วย
ค่ะ ก็เหมือนให้โบนัสเขากลับไปด้วยโอ้โห story แบบน่าสนใจมาก
ใช่ใช่ใช่ <laughs>
ที่นี่มีบริการอะไรบ้างคะ บ้านสวนโบนัส
ที่นี่มีเครื่องดื่มเป็นกาแฟโบราณถ้าหิวกินอะไรก็ต้องมีครัวให้เขา
ค่ะ
ทำอาหารให้ทานด้วยแล้วก็ถ้าอยากจะพักผ่อนก็มี
ค่ะ
Homestay ให้พักด้วย
ครบเลย
มีครบเลยเราเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธขอพักผ่อนวันหนึ่ง
หยุดวันเดียวแต่ว่าถ้า Homestay ก็คือมาพักก่อนวันนั้นได้แต่แค่วันพุธยังเช็คอินไม่ได้แค่นั้นเอง
<laughs> ได้ได้ได้ ใช่คือจะไม่มี ครัว
ค่ะ
ไม่มีกาแฟ
ใครอยากจะมาก็คือมากันได้เลยตอนนี้ขอบคุณลุงเสกกันนะคะเพราะว่าหนู จะไปรับประทานอาหารฝีมือคุณป้าแล้วขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เนี่ยสวยมาก ได้เวลามาชิมชิมชิมกันแล้วค่ะที่บ้านสวนโบนัสแห่งนี้นอกจากว่าจะมีกาแฟโบราณแล้วก็มีอาหารด้วยนะคะกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ชิลๆแบบนี้โอ้โหเพิ่มรสชาติอาหารของเราให้แซ่บอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะและ recommend มากๆนะคะ3เมนูที่ฝันสั่งมาในวันนี้ค่ะแกงรันจวนใส่ใบชะมวงไม่ได้หาทานได้ทุกที่นะจ๊ะ นี่แล้วก็ผัดไทยห่อไข่กุ้งตัวเป้งๆตัวโตๆนะคะและอีกหนึ่งอย่างต้องทานให้ได้นี่คือหมูแดงสูตรแม่กิมไลท์เป็นคุณแม่ของลุงเสเองค่ะเดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมกันค่ะ ชิมนี่ก่อนเลยค่ะเพราะว่าหาทานที่อื่นไม่ได้ค่ะเป็นสูตรเฉพาะนะคะของแม่กิมไลท์ปุ๊บ เลิศ และอย่างที่บอกว่าบรรยากาศดีมันยิ่งทำให้ความอร่อยมันเพิ่มเข้ามาอีกค่ะอย่างหมูแดงเนี่ยเขาก็ใช้เป็นแบบหมู3ชั้นชิ้นหนาๆเต็มๆแต่ว่าไม่เหนียวเลยนะคะก็จะมีความจุยซี่ของมันหมูผัดไทยไม่ต้องพูดถึงนี่คือไม่ปรุงเลยนะคือซอสเขาอร่อยแล้วและนี่ค่ะสดคล่องคอได้เรื่อยๆโล่งๆนะคะความเปรี้ยวของใบชะมวงมัน เข้ากันดีจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากมาชิลๆแบบฝันนะคะจะมาค้างก็ได้เพราะว่าเขามี Homestay เนาะมาที่ซอยบางแวก116นะคะแล้วก็เดินเลาะมาเลยค่ะมาที่บ้านสวนโบนัสนะคะลุงเสรอต้อนรับอยู่นะแล้วก็ห้ามมาวันพุธนะจ๊ะเขาปิดวันพุธนะคะหยุดวันพุธวันเดียวเท่านั้นค่ะจะได้มาชิลกับบรรยากาศดีๆแบบนี้กับอาหารอร่อยแล้วก็กาแฟฝีมือลุงเสด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะส่งไปที่พี่เดือเลยจ้าแหมพี่เดือกลืนน้ำลายละสิฝันไปแล้วบ๊ายบาย เพราะว่าเราเนี่ย พกยูโรเค้กไว้ยังไงก็อุ่นใจค่ะ กินหวานกินข้าวแล้วก็มากินหวานเลยจ้า